สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาไปร้านอาหารในตำนานที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ สเต็ก 13 เหรียญค่ะ อันนี้เป็นสาขางามวงศ์วานนะคะ ดูภายนอกก็เอาจริงๆไม่น่าเข้าเท่าไหร่ค่ะ จริงๆแล้วจอยมาก่อนหน้านี้วันหนึ่งนะ <laughs> แต่ก็ไม่กล้าเลี้ยวเข้าไป แต่วันนี้ก็รวบรวมความกล้าชวนคุณสามีมาเป็นเพื่อนค่ะ สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกที่มาถึงนะคะ ก็คือพนักงานค่ะ ทุกคนแบบต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็สุภาพเรียบร้อยนะคะสำหรับบรรยากาศก็ยังดูแบบโบราณนิดนึงนะคะ คือตอนเด็กๆอ่ะเราจำได้ว่าเราชอบมาก แต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นมาหน่อยสัก 10 ปี 20 ปีที่แล้วมันก็เริ่มเป็นแบบเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆแต่เมนูอาหารนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ นี่คือไก่阿拉สก้าที่กินมาตั้งแต่เด็กค่ะ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วอันนี้เป็นสเต็กไก่ย่างค่ะ รสชาติเขาก็ยังดีไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ พูดถึงการตกแต่งของเขานะคะนอกจากเรื่องเก่าแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าสะอาดนะ แล้วก็เพดานก็สูงด้วย มันก็ไม่ได้อับอะไรเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่นานจอยได้ยินข่าวว่าที่สาขาสุขุมวิทอะไรในเมืองเขาตกแต่งใหม่ดูแบบดูดีมาก ก็หวังว่าเขาจะปรับปรุงสาขานี้ให้สวยเหมือนกันเร็วๆนี้นะคะ นี่ก็เริ่มเห็นคนมาตัดต้นไม้อะไร ก็หวังว่ามันคงจะสวยขึ้นนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ